Gotta find a reason why we have to cry. The building's falling down, no one's there to save us.
เอาเราก็สวัสดีน้องทุกคนอีกครั้งนะ วันนี้ก็เลยต้นเดือนมานิดหนึ่ง แต่ว่าเราก็ยังอยู่กับรายการซื้อไม่ซื้อกับรถถังที่น้องขอมาจากคลิป T34 100 และนี่ก็คือญาติของมันกับเจ้า T44 122 นั่นเอง ในฤดูใบไม้ร่วงปี 1943 ที่โรงงานอูรัลแทงหมายเลข 183 ของสตาลิน นักออกแบบได้เริ่มสร้างยานพาหนะตามคำสั่งของสตาลิน เพื่อการปรับปรุงครั้งใหญ่จาก T34 รุ่นแรก รถถังคันใหม่ควรจะมีความคล่องตัวที่เหมือนกับ T34 แต่ว่าต้องมีเกราะที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นในเดือนพฤศจิกายน หัวหน้าฝ่ายออกแบบ AA มูโรซอฟก็เลยได้นำเสนอแบบร่างและแบบจำลอง ซึ่งมันได้รับการตั้งชื่อว่า T44 หรือ Object 136 ต้นแบบคันแรกเสร็จสมบูรณ์ในเดือนมกราคมของปีถัดมา และอีก 2 คันในเดือนกุมภาพันธ์ ต้นแบบ 2 คันแรกติดตั้งปืนขนาด 85 มิลลิเมตร D5T และได้รับการตั้งชื่อว่า T44 85 ส่วนต้นแบบคันสุดท้ายติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 122 มิลลิเมตร D25 44T ซึ่งคล้ายกับปืนที่ใช้บนรถถัง IS-2 แต่ว่าแตกต่างกันที่กระสุนและ muzzle brake ที่ดีกว่า มันได้รับการตั้งชื่อว่า T44 122 คุณสมบัติที่เป็นนวัตกรรม ซึ่งทำให้มันสามารถติดตั้งปืนใหญ่ขนาดนี้ บนรถถังน้ำหนัก 30 ตันได้ ก็คือการติดตั้งเครื่องยนต์ในแนวตั้งฉากกับแกนของรถถัง การออกแบบนี้ทำให้สามารถสร้างตัวถังได้ โดยไม่ต้องมีส่วนที่ยื่นออกทางด้านข้าง ทำให้ลูกเรือมีพื้นที่ในการรบที่ใหญ่ขึ้นมาก รถถังมีป้อมปืนวางไว้ตรงกลางของรถ และลดความยาวของรถถังโดยรวมได้ อย่างไรก็ตามกระสุนที่เก็บไว้ทางด้านซ้ายของรถถังสามารถถูกยิงได้ง่าย และอาจทำให้รถถังระเบิดได้ รถถังรุ่นนี้มีแผ่นเกราะหนา 75 มิลลิเมตรที่ด้านหน้า 90 มิลลิเมตรที่ขอบป้อมปืน เกราะด้านข้าง 45 มิลลิเมตรพร้อมความสามารถในการติดตั้งเกราะเพิ่มเติมอีก 30 มิลลิเมตร ต้นแบบเหล่านี้มีเครื่องยนต์ดีเซล V2IS ที่ให้กำลังถึง 500 แรงม้า รถถังรุ่นนี้มีข้อได้เปรียบหลายอย่างเหนือรถถังรุ่น T34 นั่นก็คือ ปืนของ T44 นั้นมีความแม่นยำที่ดีกว่า และวงแหวนป้อมปืนของมันยังมีความน่าเชื่อถือกว่ามาก เกราะด้านหน้ามีความหนามากกว่า 2 เท่า โดยไม่ส่งผลกระทบต่อการกระจายน้ำหนักของรถถังมากนัก พื้นที่สำหรับต่อสู้ที่เพิ่มขึ้นทำให้สามารถถอดที่เก็บกระสุนบนพื้นของป้อมปืน T34 ออกได้ เมื่อเทียบความสูงของรถถังแล้ว T44 นั้นเตี้ยกว่า T34 ถึง 300 มิลลิเมตร และทัศนวิสัยของคนขับจากช่องมองก็ยังดีกว่า T34 อย่างมาก การทดสอบกับต้นแบบคันแรกเริ่มต้นขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1944 หนึ่งในคู่แข่งของมันก็คือรถถังแพนเทอร์ของเยอรมัน เมื่อเปรียบเทียบกับ T44 85 แล้ว T44 122 มีข้อบกพร่อง และเป็นที่ไม่น่าพอใจ ปืนใหญ่ทำให้ภายในรถถังคับแคบและลูกเรือไม่สามารถทำงานได้อย่างเหมาะสม อัตราการยิงของปืน 122 มิลลิเมตรก็ยังถือว่าช้าอย่างมาก โดยมันยิงได้สูงสุดเพียง 3 นัดต่อนาที ประกอบกับข้อเท็จจริงที่ว่าเจ้า T44 122 บรรจุกระสุนภายในรถถังได้เพียง 24 นัดเท่านั้นทำให้ T44 ที่ใช้ปืน 122 มิลลิเมตรไม่สามารถเติมเต็มสำหรับบทบาทของรถถังกลางได้ ดังนั้นการพัฒนารถถัง T44 ที่ติดตั้งปืน 122 มิลลิเมตรเพิ่มเติมจึงถูกยกเลิกเพื่อพัฒนา T44 ธรรมดาต่อไป ซึ่งได้รับการยอมรับให้เข้าประจำการในที่สุดเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 1944 และมีการผลิต 1,823 คัน ตั้งแต่ปี 1944 ถึงปี 1947 ใน War Thunder เนี่ยนะ เจ้า T44 122 มีข้อดีและข้อเสียที่สลับกันไป เช่น 1. มันได้ปืนขนาด 122 มิลลิเมตรของเจ้า IS-2 ที่มีอานุภาพการทำลายล้างที่สูงมากๆ แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยการ reload ที่นานมากๆ ขนาดพลรถถังอัพเต็มก็ยังใช้เวลานานถึง 23 วินาที ถ้าต่อสู้กับรถถัง 2 คันในระยะประชิดแล้วก็โหลดไม่ทันแน่นอน กระสุน APHE ตัวท็อปที่มีความสามารถเจาะเกราะที่ดีเยี่ยม โดยเฉพาะเกราะที่มีความลาดเอียง และสามารถตัดผ่านแผ่นเกราะหน้าของแพนเทอร์ได้ในระยะเกิน 500 เมตร รถถังมีขนาดเล็กและเตี้ยทำให้ซ่อนได้ง่าย แต่นั่นก็ทำให้มันขนกระสุนไปได้น้อยมากเช่นกัน มีเพียง 24 นัดเท่านั้นเอง ความเร็วความคล่องตัวของมันยังถือว่าดีมากๆอีกด้วย แต่ว่ามันก็ยังถอยหลังช้าสุดๆอยู่ดี สุดท้ายแล้วก็คือเกราะของมันมีความบางกว่า T44 ทุกรุ่นซะอีก แต่ว่ามันก็ยังพอจัดการกระสุนได้อยู่บ้าง วันนี้พี่ก็พูดมาเยอะเกินไปละ ไปดูสิ่งที่น่าสนใจกันเลยดีกว่า
ข้างหน้าเลยไม่จะได้ทางเดิมทางเดิม
รู้แล้วเล็งอยู่เนี่ยมันยังไม่ออกมาดิ มันรู้ดิเนี่ย กูเจาะหน้าเกาะหน้ามันเข้ามาเนี่ย
เฮ้ยเข้าอยู่
เอ้
เออ
ย
เฮ้ย
อ๋อ
โอเคโอเค
สบายสบายไอ้ปืน22ไอ้ปืน22
ไป 22
เปล่า 122
รอเลยกูโรยนานเลย
อุ้ยดีนะมันไม่ได้มาถูกระเบิดตาย่
นี
อ่ะ เอ้ย
เอ้า โอ้โอ้
แน่นอนพี่ไม่ยึดอยู่แล้ว
ชายคนนี้ก็ไม่เคยเดินหน้า
เฮ้ย
<laughs>
เขาเรียกว่าอยู่กับที่อย่างมั่นคง
ผมเคย
ถ้าเขาขุดรูถ้าเขาขุดรูตรงไหนแล้วเขาแทบจะเจาะลงไป
เว้ย
ฝังลากลึกอ่ะ
ก็ของดีอยู่นะ
มันมีคนซื้อมาเล่นด้วยเนี่ย
อ๋อมันคือ M36 เว้ย
อ๋อ
M36 เฮียก็เชดอะ
บอกที
ในคลิปตอนต้นกูโมไปเจาะอัปเปอร์เพจแพนเทอร์สบายๆแต่เมื่อกี้เพิ่งเด้ง M36 ออกมา
ว่าไงนะ
เออคอแซด
อ้าว
เอ้ย
เฮ้ยไม่โม้แล้วว่ะ
เหมือนจะเจาะได้แค่เหล็กเยอรมันนะ
เอ็นเหล็กไอ้การมันคุณภาพดีเกิน
โอ้ยโรงงานที่ดีทรอยต์มันทำออกมาดีอะ เพราะประการบาบิโลนตรงเนี้ย
What is that?
โอ้ย
เฮ้ย พังเลย โอ้ยช่วยผมด้วย
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้
โอ้ย
โอ
เอ้ย
อุ้ยจอกเกาะไอ้นี่เข้าด้วยเหรอกันเม็ดเลยอ่ะ
้
เข้าดิ
โอ้
โอ้เข้าอยู่แล้ว
แต่นั้นจัมโบ้เชอร์แมนเลยนะ
แรงแรง แรงครับแรง
ก็แค่จัมโบ้
นี่ของดีว่ะเฮ้ยกูไม่ต้องเลงแล้วเงี้ย
โอ้ยเอ้ยจริงด้วยจริงด้วย
แต่กูเพิ่งเด้ง M36 มาด้วยอ่ะตาแรก
ใครอะ สามสี่สาม
ว้าย
<laughs> มันก็ไม่ต้องเล็งนะคันนั้นอ่ะ
เอาสี่ เก้า
<laughs> มันไม่ต้องเล็งเลยนะเมื่อกี้
ไทเกอร์
นั่นอะไรวะน่ะ โอ้ย
อุ้ยกำลังยิง
เอ้า
โอ้ยพี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเห็นมันปูดๆหรือว่า
เลย
ระวังเล่นตอนนี้เยอะเดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรให้อัดนะ
ก็เนี่ยอัดอยู่นะ
อาจจะอยู่
ฮะ
อัดอยู่
นี่อัดมานานแล้วนะ
<laughs> เออไม่รู้ตัว
เออดีแล้ว เฮ้ยอย่าอย่าพ่อมึงจ้า
<laughs>
<laughs>
ไอ้คาตาเลยอ่ะ
มันเป็นเหี้ยอะไรกูอ่ะไอ้สาวขนาดก็มี
ไปที่ไหนอะ
ตรงไหน
ตรงนั้นไง
โอ้โห
คือกลัววิทยุโดนดักฟังหรืออะไรฮะ ไม่บอกว่า ไอ้เหี้ย ก็โดนดักฟังหรือยังไงตรงไหนไอ้ไม่ยอมบอกสักที
1 minute later.
What happened?
Okay.
เกี่ยวละ
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
เอ้
เอ้ยเอ้ยสวย
ยเย้
บินเลยใคร
เฮ้ย
ตรงไหนอะ
เอ้ยไปไป
ใคร สะพาน
สะพานเหล็กสะพานเหล็ก
เอ้ย้
โอ ย
โอ้ย
เอ้ยแพนเทอร์
เฮ้
เฮ้ย
ย
แพนเทอร์
ได้
เอ้ยเอ้ยยิงไม่เข้า
ไม่เข้า
นี่ไง
ยังไง
เฮ้ยอะไรคือการที่ปืน122ผมแม่ง ricochet วะ
เลยอะ
กระสุนแรงไม่พอไงน้อง
เอ้ยแต่กระสุนเราก็เท่ากันนะ
เฮ้ยกระสุนพี่แรงกว่าเปลี่ยนกระสุนเลย
ราเดียว
อือ brother อือ
นี่รถอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะแต่
อ๋อ
ทำไม anti-tank มันถึงได้หนา เลยนะ
ลาก่อน <laughs> อุ้ยปืนแรงมากเลยกูไม่ต้องเล็งเลยอ่ะ
12 seconds later.
บราเนียบรอยเนียมกาโตวะ
ไฟอย่าปะไก่
เออ
ครับ
เย่
ยาแผ่นยาแผ่น
แล้วจากนั้นนะ
ไทยก็วันไทยก็วัน
นี่ไง เอ้ย
เอ้ ยเอ้ยเอ้ย
เราอยากเอาเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหมาเป็นสวนเลยเมื่อกี้
แจ็ค แจ็คแพนเทอร์แจ็คแพนเทอร์
เอาดิรออะไรอะโอ้คุณกายก็ยิงเข้ายักษ์เป็นเดอร์อะ
15 วิ15 วิ เดินหน้าดีกว่า
นอนเพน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 
เดือนหน้าแล้ว
อะไรวะ เล่นอะไรกันวะ
นอนเพนเชียเพนเดอร์ไหนบอกจอตัวถังเพนเดอร์เข้าไงวะไอ้เหี้ยขี้โม
เอ้ยนี่
เออแท็กเกอร์
เออเพราะว่า
เห็นละ
มันไม่มีนกเลย
โหลดอยู่ตอนเนี้ย
โอ้ย เอ้ยนกขี้โม
เฮ้ ย
Call an ambulance! Call an ambulance!
คุณไก่
คนละจุดคนละจุดคนละจุด
คุณไก่
But not for me.
โอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณคุณเก่งขอบคุณคุณเก่ง
คนละจุด
เกือบไป
คุณเก่งคุณเก่งขอบคุณ ถ้าผมยิงมันเด้งออกกันโดนไอ้เหี้ยมาชีกันเนอร์พอดี
โอ้ยนัดนั้นเด้งออกเลย
ไอ้เหี้ย ไม่มาทำไมไอ้สองไปชิวๆกูโหลดกี่วิเนี่ยโอ้โหลด43วิ
โอ้โห
ไอ้นี่เอเยอรมันไอเอเปิดหัว
โอ้ ไอ้เปิดฮะ
ไอเอเปิดหัวแบบที่
มันเปิดหัวทุกมัน
ไม
เรเดียมเปิดหัวทุกคันเลย
่ที่ ไอ จะบอกไงดีอะ ปืน30 มิลแบบสี่กระบอกอะ
แทง identification -1
อ๋อ ไอ้เวเบอร์วิน
ไอ้คุณกายมันพูดเหมือนแบบเก็บข้อมูลไว้อะกลัวโดนดักฟังหรือไงวะ
ไม่ใช่ แต่
เซสโตรี่
ก็ผมไม่รู้ชื่อก็ผมไม่รู้ชื่อมันไง
อ๋อไอเอเอใหม่อะนะ
สโลเซอร์45 ป่ะ
เออ นั่นแหละ
มันก็แค่
ก็จำไม่ได้ไง
โอ้ยจบแล้วจบแล้ว ไม่ตั้งใจเรียนนะ
พี่จะได้
ภาษาเยอรมัน
พี่จะได้ พี่จะได้
หา
นั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวเล็งกันเลย <laughs> มันยิงแน่โอ้ย
อ๋อเอ้ย
โอ้ยแย่
โอ้
AV 20 1248
แย่แม่งยิงเป็นที่นี่เลยเฮ้ยมันเล็งพี่อุ้ยเด็กออกเฮ้ยอย่า
โอ้ย เอาไปนะแจ็คสัน
เอ้า
อีมาไอ้นั่น
เอ้าเฮียละเฮียละ
เรียบร้อย
คอยเลื่อนคอยเลื่อนคอยเลื่อน แต่มึงยิงกูไม่เข้าหรอกไอ้น้อง
วิ่งวิ่งวิ่งไอ้วิ่งกับผมโดนเอ
เอา
คือวิ่งมาก็โดนแล้ว
คอยเลื่อนคอยเลื่อนพี่รับตีนให้อยู่
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ใช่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 
ใช่ใช่
กำลังหามุมกำลังหามุมได้แล้วได้แล้ว
The bread destroy
ปั้ง นี่
วีดวะ
ไอ้เกาะโคตรหนาเลยอะ
ไอ้อ๋อไอ้
โอ้ยรัสเซียไบแอด
เจาะเข้าไหมวะ
อ้าวอะ
<laughs> กูได้คำตอบแล้ว
<laughs> ไม่
เอามันก็ได้เหมือนกันคุณไก่
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
ไม่ได้ซ่อมแล้วล่ะ <laughs> เกมนี้ซ่อมเยอะเกินไปละคุณไก่อะเอ๊ะกระสุนก็หยุดอยู่หน้ามันเลยโอ้ย เฮ้ยขอ โอ้โหรถกูโยกเลยอ่ะต่อไปตาคุณเก่งละ
อุ้ย อ๋อ
เฮ้ เอากูเด็กเชอร์แมนกูเด็กเชอร์แมนเอาเยี่ยกี่โมงเนี่ยบอกจอได้ ไอ้กูได้ตัวถังจัมโบ้อ่ะกูได้ตัวถังจัมโบ้อะไร
โอ้ย มันทำมุมอย่างนั้นเอาอะไรไปเข้าไอ้จัมโบ้อะ
มันต้องเข้าดิ
กูเด้งไอ้เหี้ยจะหลุดกูเด้งออโทสไอ้เหี้ย
ถามว่ากลัวไหม
ตัว
ไม่
ใช่เฮ้ยไม่ใช่อะไร
อ้าว
M50 อยู่ข้างหลังเราอะ
ไม่แกะข้างบนอ่ะ
นี่แหละ
Oh, no, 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 I'm sorry, I'm sorry.
ใครมันเอาปืนมาจ่อไอ้แม่งทะลุจอมาข้างหลังไอ้เหี้ย ไอ้กูตัดเลยกูตัดลงเลยคือกล้องอะมันซูมมาเรื่อยๆเพราะคุณกายดันมุมกล้องพี่เข้ามาแล้วไม่ให้ปืนเหมือนดมหลังปิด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 อะ ไม่เป็นอะไรบ้างมันทำไมต้องหายใจลดต้นคอเนี่ย
ตายก็หมดแล้ว
ตายหากันหมดเลย
ต้น ต้นเทียบเลย
คุณต้นอะไร
เอ้ยไม่ใช่
ป่าจ่าเนี่ย
โอ้ย
เอาอะไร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 
มีลำเดียวเว้ยคุณต้น
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ย
มันใช้ทุกอย่างกับเมสซี่เลยอะอะไรวะ
เอาไป
เมสซี่ทำอะไรมันแคนมามันใช้ทุกอย่างเลยนั่นอะ
กูไม่รู้เกิดไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยระเบิดซ้ำว้ายทำไมโอ้
เอา
โอ้
อะไรอะไรอะไร
T34มันยิงพี่เด้งออกไปด้านหนึ่งแต่มันโหลดไวกับพี่ใช่ไหม
ใช่ครับอันนั้นโดด17
ระเบิด อ้าวล้อแตก ก็เป็นยังไงกันบ้างกับเจ้า T44 122 โดยมันสนนราคาอยู่ที่ 6,090 Golden Eagle สำหรับคันนี้ก็เป็นรถที่เอาไว้คลายเครียดอีกคันหนึ่งเลยล่ะถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปจัดกันมานะสำหรับวันนี้พี่ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย